สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับครูเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .6 ค่ะ นักเรียนคะในคราวที่แล้วนะคะ เราคุยกันว่าจำนวนนับทุกจำนวนจะมี 1 และมีตัวมันเองเป็นตัวประกอบเสมอค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีบางจำนวนใช่ไหมคะที่มีตัวประกอบเพียงแค่ 2 ตัวนี้เท่านั้นไม่มีตัวอื่นเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาเฉลยว่ามันเรียกว่าอะไรค่ะจำนวนเหล่านั้นนะคะ เรียกว่าจำนวนเฉพาะค่ะความหมายของจำนวนเฉพาะนะคะ ก็คือจำนวนนับที่มากกว่า 1 ค่ะ และมีตัวประกอบเพียง 2 จำนวนคือ 1 กับตัวมันเองเท่านั้นเนาะอ่ะครูถามค่ะ 1 เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ ไม่เป็นค่ะ เพราะว่า 1 เท่ากับ 1 ค่ะ 1 ไม่ได้มากกว่า 1 แสดงว่า 1 ไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะ 2 เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ 2 มากกว่า 1 ค่ะตัวประกอบของ 2 คือเลข 1 คือเลข 2 หมดแล้วเนาะ แสดงว่า 2 เป็นจำนวนเฉพาะ และ 2 ก็เป็นจำนวนเฉพาะที่เล็กที่สุดนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูเฟิร์นจะชวนนักเรียนมาทำกิจกรรมค่ะ ชื่อกิจกรรมว่ายอดนักสืบกับตะแกรงเอราทอสเทเนสค่ะ อุปกรณ์ในการทำกิจกรรมนะคะ นักเรียนทุกคนต้องมี iPad ค่ะ ซึ่งครูเฟิร์นได้แจกไปแล้วเนาะ ส่วนใครที่ยังไม่มีค่ะ ไม่ต้องเสียใจครูเฟิร์นให้สแกน QR code รับ iPad ตอนนี้ได้เลยค่ะ ได้กันหมดทุกคนแล้วนะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมเนาะ เราต้องทราบประวัติความเป็นมาก่อน ตะแกรงเอราทอสเทเนสนะคะ เป็นวิธีที่เก่าแก่มากๆเลยในการหาจำนวนเฉพาะค่ะ คิดขึ้นโดยนักคณิตศาสตร์ชาวกรีกนะคะ ชื่อคุณเอราทอสเทเนสแน่นอนเลยว่าเขาเอาชื่อของเขาไปตั้งเป็นวิธีที่เขาคิดค้นขึ้นได้ เอ๊ครูเฟิร์นคะจำนวนเฉพาะกับตะแกรงมันเกี่ยวกันยังไงคะ อันดับแรกครูขอเซตสมองก่อนนะคะว่าตะแกรงที่เราพูดถึงเป็นแบบนี้เนาะ เป็นตะแกรงที่ใช้ร่อนแป้ง เฮ้ย แล้วมันเกี่ยวกันยังไงอะครูเฟิร์น ลองไปดูค่ะ ตามครูเฟิร์นมาเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะใช้ตาราง 100 ซึ่งในนี้นะคะจะมีเลข 1 ถึง 100 อยู่นะคะ เรียกว่าตารางร้อย เดี๋ยวเราจะเฟ้นหาว่ามีจำนวนใดบ้างในตารางเนี้ยเป็นจำนวนเฉพาะโดยใช้ตะแกรงเอราทอสเทเนสในการร่อนตัวเลขออกมา โอเค ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ขีดค่า 1 ค่ะ เพราะ 1 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ แน่นอนค่ะ เพราะจำนวนเฉพาะต้องมีค่ามากกว่า 1 เสมอ โอเคครูเฟิร์นขีดค่าแล้วค่ะ ตกรอบแรกเลยค่ะ คนแรก ต่อไปค่ะ วงกลม 2 ค่ะ เพราะ 2 เป็นจำนวนเฉพาะที่เล็กที่สุด ใช่แล้ว และขีดค่าทุกจำนวนที่ 2 หารลงตัว จำนวนที่ 2 หารลงตัวคือจำนวนคู่ ขีดค่าจำนวนคู่ค่ะ นักเรียน วงกลม2นะคะครูเฟิร์นขออนุญาตใช้สีน้ำเงิน วงกลม2ค่ะ และขีดค่าจำนวนคู่ค่ะ2แล้ว4 4แล้ว6 6แล้ว8 8แล้ว10ค่ะ12 14 16 18 20ค่ะ22 24 26 28 30โอเค เห็นความสวยงามของวิชาคณิตศาสตร์หรือยังคะ โอ้โห เป็นแถวเดียวกันหมดเลยเนาะ ไม่น่าเชื่อเลย จำนวนคู่อยู่ในแถวเดียวกันหมดเลยค่ะ เอ๊ะ ทีนี้ถ้ามีคนมาถามว่า คุณครูขา ถ้างั้นจำนวนคู่ทุกจำนวนน่ะ ก็ไม่เป็นจำนวนเฉพาะสิคะ ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ มีจำนวนคู่หนึ่งจำนวนค่ะ ที่เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ คือเลขอะไรคะ เลข2นั่นเอง นี่ไง เราวงกลมไว้แล้ว 2 คือบุคคลที่ผ่านเข้ารอบนะคะ เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ นอกนั้นจำนวนคู่จำนวนอื่นไม่เป็นจำนวนเฉพาะตกรอบในรอบ2นี้ไปค่ะ ต่อไปค่ะ วงกลมจำนวนถัดไปค่ะ จำนวนถัดไปคือ3 แล้วขีดค่าทุกจำนวนที่3หารลงตัว จำนวนที่3หารลงตัวคือท่องสูตรคูณแม่3เลยค่ะ วงกลม3ก่อนนะคะ3เข้ารอบค่ะ สูตรคูณแม่3ค่ะ ตกรอบค่ะ เพราะว่าเป็นตัวประกอบของ3มี3เป็นตัวประกอบ โอเค มี3เป็นตัวประกอบ3 2 6ค่ะ3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น36แล้วต่อไปคืออะไรคะครูเฟิร์นสูตรคูณหนูหมดแล้วค่ะ เอ๊ะจำนวนถัดไปจาก36มีคนบอกว่าบวกไป3ใครยังไม่รู้ลองดูตัวอย่างนี้นะคะ จาก3ไป6ค่ะ เพิ่มขึ้น3เนาะแสดงว่าบวก3จาก6ไป9เพิ่มขึ้น3แสดงว่าบวก3เพราะฉะนั้นจาก36ต้องบวกไปอีก3ก็จะเจอแล้วจำนวนที่3หารลงตัว39ค่ะ บวกไปอีก3ค่ะ42บวกไปอีก3 45 48 51 54 57 60ค่ะ63 66 69 72 75 78 81 84 87 90ค่ะ93 96และ99เห็นความสวยงามของคณิตศาสตร์อีกอย่างหนึ่งหรือยังคะ นี่ค่ะจำนวนที่3หารลงตัวก็จะเป็นแนวทแยงแบบนี้เลย โอ้โห สวยงามมาก ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ แสดงว่าเราลืมกากบาทตัวไหนไปรู้เลยเนาะ เพราะมันเป็นแบบแนวทะแยงแบบนี้เลย ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่ได้จำนวนเฉพาะนะคะ เราต้องเฟ้นหากันต่อไปค่ะ นักสืบสู้ๆค่ะ ขั้นตอนต่อไป วงกลมจำนวนถัดไปค่ะ จำนวนถัดไปจาก3คือ4ไม่ใช่เหรอคะครูเฟิร์น 4โดนค่าแล้วค่ะลูก จำนวนถัดไปก็คือ5เนาะ แล้วขีดค่าทุกจำนวนที่5หารลงตัว5หารลงตัวต้องลงท้ายด้วย0ต้องลงท้ายด้วย5ท่องสูตรคูณแม่5เนาะครูบอกไปแล้ว ลงท้ายด้วย0ครูเฟิร์นเจอแล้วค่ะ นักเรียนเจอหรือยังคะ นี่ตกรอบไปตั้งแต่รอบ2แล้วค่ะนักเรียน ลงท้ายด้วย0เนาะ ลงท้ายด้วย5ค่ะ นี่แถวนี้ตกรอบทั้งแถวเลย โอเค ได้จำนวนเฉพาะหรือยังคะ ยังค่ะ ด่านสุดท้ายแล้วค่ะ ต่อไปด่านสุดท้ายแล้ว ผ่านด่านนี้ปุ๊บ ได้เป็นจำนวนเฉพาะปั๊บเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ ให้วงกลมจำนวนถัดไปค่ะ คือ 7 แล้วขีดค่าทุกจำนวนที่ 7 หารลงตัว เดี๋ยวขั้นตอนนี้นะคะ คุณครูจะให้นักสืบจิ๋วทั้งหลายลองหาค่ะว่าจะเหลือตัวอะไรบ้างที่เป็นจำนวนเฉพาะ ครูให้เวลา 5 นาทีนะคะ กด pause ไว้ค่ะ เดี๋ยวค่อยดูต่อไปนะคะ กด pause ไว้ก่อนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นักสืบทั้งหลาย ได้จำนวนเฉพาะหรือยัง ได้เหมือนคุณครูหรือเปล่าเอ่ย อันนี้นะคะในวงกรอบสีแดงเนี่ยคือจำนวนเฉพาะตั้งแต่1ถึง100เนาะ แต่ทั้งหมดเนี่ยคือจำนวนเฉพาะตั้งแต่1ถึง200 มีทั้งหมด46ตัว ครูเฟิร์นให้มาเป็นตัวอย่างนะคะ ข้อดีของการจำจำนวนเฉพาะได้คืออะไร ข้อดีก็คือ ถ้าโจทย์ ให้หาตัวประกอบของ181หาได้เลยไหมคะ ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นจำนวนเฉพาะได้เลยก็คือเลข1คือเลข181ใช่ค่ะ มันจะช่วยให้เราทำโจทย์ได้ง่ายขึ้น เป็นไงบ้างคะ วันนี้นักสืบทั้งหลายหาจำนวนเฉพาะได้ไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ